กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณเฟิร์นกันต่อนะคะเกี่ยวกับชุด Fairy Suit ค่ะพี่เฟิร์นคะเมื่อกี้ที่เราคุยกันค้างไว้ตรงบริเวณช่องท้อง
ค่ะ
ที่พี่เฟิร์นบอกว่าก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะบริเวณสะดือของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากค่ะนะคะเพราะว่าถ้าเราทานข้าวเราไม่ได้ทานอะไรมันก็จะไปอยู่ในท้องเราบางคนเนี่ยระบบย่อยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ท้องผูกนะคะบางคนก็กินอาหารไม่ตรงเวลานะคะแล้วก็จะทำให้ระบบลำไส้ของเราเนี่ยก็คือมันจะเป็นเครื่องเหมือนเหมือนเครื่องรวนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้
ค่ะ
ทานข้าวแบบสม่ำเสมอหรือให้ตรงเวลา
แล้วก็ไม่ได้ขับถ่ายเป็นประจำทุกวันในเรื่องของการขับถ่ายก็สำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้คือสำคัญที่สุดนะคะเราก็จะมาดูตรงข้างข้างหน้ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
ว่าชุดเฟอร์รี่สูตรช่วยอะไรท่านได้บ้างปรับหุ่นคุณนะคะให้ได้สรีระให้อกไผ่ไหล่ผึ่งแล้วเนี่ยอกห่างก็ให้ชิดอกค่อยให้ตั้งอกเล็กให้ใหญ่อกใหญ่ ให้ firm เพราะว่าเรามีตะขอของเรานี้เองนะคะดูนะคะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้แหละค่ะคือจุดสำคัญ
อืม
เห็นไหมคะไขมันนี่มันจะหอบมาหมดตรงนี้ของเราเนี่ยจะเป็นมันจะมีหินคอนตัมอยู่เห็นไหมคะเม็ดนี้นะคะนี่จะมีเม็ดอยู่เรื่องเม็ดตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับไอ้โครง โครงของอันนี้ค่ะโครงของเสื้อใน นะคะ
ค่ะ
โครงเสื้อในตรงนี้จะไปกดทับเส้นประสาทต่างๆ
อ๋อ
เพื่อให้เป็นซีสต์มั่งนะคะเป็นไขมันแล้วก็เป็นชีสกลายเป็นเนื้องอกแล้วกลายเป็นเป็นที่มาเกี่ยวค่ะของเรา
อ๋ออันนี้เกี่ยวหมดเลย อย่างนี้อย่างนี้เราควรเลือกชุดชั้นในที่ไม่มีโครงไหมคะ
ไม่มีโครงจะดีที่สุดค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีโครงจะดูน้องๆอยู่ลองจับมือดิว่าจับแล้วเอาเอาเอาหนังอะไรก็ได้เอาอะไรมาแน่นๆมามัดมือเรา
รัดไว้
ใช่เลือดลมของเราก็ไม่สามารถมาเลี้ยงส่งไปนิ้วเรา
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะคะอันนี้เหมือนกันค่ะมันเพราะมันกดทับตลอดอ๋อเส้นประสาทของคุณผู้หญิงเนี่ยมันเกี่ยวกับว่ามันไม่สามารถไปบอกว่าตอนนี้ฉันหายใจไม่ได้เหมือนคนถูกไหมคะ
อืม อืมไม่มีเสียง
ถ้าพูด ไม่มีเสียงถ้าพูดได้คงพูดแล้วถูกไหมคะ
พูดไม่ได้ อืม
แล้วจนกระทั่งว่ามันเป็นก้อนเนื้อที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรจนกระทั่งเราเจ็บเราจึงจะรู้
อืม
การเจ็บของเราหรือเป็นชิดเป็นก้อนขึ้นมาเรามารู้ตอนนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นขั้นที่สองหรือที่สามไปแล้วขั้นที่หนึ่งเราไม่มีสิทธิ์รู้
อืมอืมอืม
นะคะบางคนที่โชคดีก็คือขั้นที่สองนะคะ
ค่ะ
ถ้าบางคนที่แย่กว่านั้นก็อาจที่สามไปแล้วบางคนที่สามไปปลายเลยนะคะอันนี้คือเป็นจุดสำคัญที่เราเอา
อืม ค่ะ
เราใส่ใจทุกที่เลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นหินคอนตัมเหมือนกันแล้วก็ตรงตรงไอ้ตรงท้อไอ้ตรงเนี้ยค่ะใต้จักรเล็ก็เหมือนกันต่อมน้ำเหลือง
อืม มันจะมีหินหมด
มีหินหมดเลยของเราเป็นวางตามเส้นประสาททั้งหมดนะคะ
อื ม อืม
แล้วก็ที่มาอีกนะคะเพราะว่าส่วนมากผู้หญิงนั่งแล้วตรงไหนคะหน้าท้อง
หน้าท้อง
ไขมันเนาะ
อืม
ขออนุญาตเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องถกกันนิดนึง
ไอ้ตะขอนี่คือเรามีมาสเออสามระดับ
สามลำดับ คละอันแรกนี้ให้ใส่นี่เลย
เพื่อ ครั้งแรก
ครั้งแรกจะไม่อึดอัด
ใส่อันที่สามเลย
อันที่สามอะไรสุดท้ายเลย
อืม
ถ้าคุณชินแล้วคุณอะไรแล้วคุณก็ค่อยๆขยับ
ขยับมา
ขยับมาถ้าถึงที่นี่เมื่อไหร่คุณห้ากิโลไม่เจอแน่หาย
เป็นเหมือนเป็นการปรับสรีระ
ถูกต้องค่ะ
ค่อยๆปรับ
ถูกต้องไม่หักโหมใช่
อืมไม่งั้นอึดอัดหายใจไม่ออกนะ
ไม่เหมือนทั่วไปแบบสเตย์มันไม่มันมารัดมามันผ้ามันแข็งมันมันเหมือนมันไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า
แล้วมาเรามาดูตรงนี้ตรงที่หน้าท้องที่น้องอยู่ถามพี่มาว่า
อืม
พี่เฟิร์นมันเป็นอะไรเห็นไหม
อ่าอันนี้มันเป็นอะไรคะมันเหมือนแผ่นอินฟราเรดหรืออะไรอย่างเงี้ยจุดๆนะ
อันนี้แหละ ใช่ตรงนี้นะมันเป็นโน้ตฮาวของเราเราจะไม่บอกว่ามันเป็นอะไร
บอกไม่ได้เป็นความลับนะคะ
บอกไม่ได้ ความลับนะคะเสื้อผ้าทั่วไปเนี่ย
อ่า
เราไปนะพี่พี่ขอผ้าของน้องอิ๋วนะ
อ่า
จะไม่มีเสียงถูกปะ
ค่ะ
ได้ยินทันที
อ
ผ้านะ
ืม
นะคะนี่คือผ้า
อันนี้มันเป็นตัวเช็คอะไรคะพี่เฟิร์น
ไอตัว test ที่ว่า ตัว test ที่ว่ามันได้คุณภาพหรือไม่ได้คุณภาพไม่ใช่ผ้าอะไรก็ได้หน้าตาอย่างนี้มาแปะไว้แล้วมันจะมีคุณภาพนะมันไม่มีนะ
อ่า อ่า อ่าลองอย่างนี้ไม่มีเนาะ
ค่ะลองดูนะคะก็จะไม่มี
อ่า
นะคะ
อ่าอยู่ใกล้ๆนี่จะมีเลย
เพราะว่าตรงนี้เป็นพลังทั้งหมดเลย
อ่า
ทั้ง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 ตัวทั้งชุดนี้
อืม
แล้วก็ยังมีเห็นคอนต้าเม็ดไหมคะจับเป็นปุ่มๆสี่จุด
อ่าอ่าอ่าใช่
อันนี้ก็คือเป็นจุดสำคัญอยู่ที่สะดือเลย
อันนี้อยู่บริเวณมดลูกนะ
มดลูกกับสะดือช่องคลอดก็จะช่วยได้ผลไปด้วย
ไอ ไอจุด อ่าอืม
นะคะบางคนช่องเอ่อเขาเรียกว่าช่องคลอดไม่ค่อยแข็งแรงนะอั้นฉี่ไม่อยู่นะหรือเป็นเมนปวดท้องอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ได้หมดเลยใช่ใส่ตัวนี้ก็ถือว่าได้หมดแล้ว
อืม
หน้าอกคุณได้เซฟคุณได้แต่ว่าหน้าท้องคุณก็หายกล้ามเนื้อคุณได้
คือได้ทุกส่วนเลย
ได้ทุกส่วนค่ะของเราได้ทุกส่วนเลย
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะลองใส่แต่ว่าไม่อยากที่จะลองใส่แบบทั้งตัวอย่างนี้พี่เฟิร์นมีแบบอื่นไหม
มีแบบอื่นไหมเราก็มีแค่กางเกงในผู้ชาย
อ๋อ
ใช่ไหมคะถ้าลองเนี่ยเราคนจะต้องให้ลองแบบนี้เลยทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลย
ใช่ค่ะมันจะมีชุดสมมติว่าน้ำหนักนะนี่พี่จะบอกว่าน้ำหนักสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าคุณบอกว่าสี่สิบห้าฉันไม่จำเป็นต้องใส่ต้องใส่ค่ะ
อืม
ต้องใส่ถ้าคุณใส่เสื้อในคุณอย่าไปซื้อเสื้อเสื้อในที่สามตัวร้อยอย่างเงี้ยมันมันช่วยเราเราเราไม่ได้เลยถูกปะ
คืออย่าไปมองอย่าของถูกและดีมันไม่มีในโลกใช่ไหมพี่เฟิร์น
อ่า ถ้าสวยต้องสวยจากข้างในไม่ใช่บอกว่าข้างในตัวละสิบห้า
อ๋อ
สามสิบบาทที่ข้างนอกล่อเป็นตัวละเป็นหลักพัน
เป็นพันอืมไม่ได้อืม
ไม่โอค่ะ คือสำคัญข้างใน
อืม
ข้างในของเราเนี่ย
จริงๆจะบอกว่าชุดชั้นในไม่มีใครเห็นไม่ได้นะ
เราเห็นเป็นคนแรก
เราเห็นอืม
คนรอบข้างก็เห็นละ
อืม
ถ้าเห็นแล้วเห็นแบบเหมือนของอาม่าเลยเนี่ยเราก็คงไม่ไม่อยากนะเออนั่นแหละคือสำคัญนะคะ
อืม ไม่ได้ อืม ค่ะแล้วตัวนี้เออมีสองสีด้วยกัน
มีสองสีค่ะ
อืมก็คือจะมีแบบเดียวเลยเป็นสองสีมีสีเนื้อ
นะคะ ค่ะมีแบบเดียวเลย
แล้วในเรื่องของไซส์ล่ะคะพี่เฟิร์นเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันตัวใหญ่มากค่ะไซส์ใส่ไม่ได้
โอเคตั้งแต่น้ำหนักสี่สิบห้าใส่ไซส์ไซส์ M
อืม
นะคะมาถึงห้าสิบเป็นไซส์ L สี่ เอ สี่สิบห้าในไซส์
อ่า
M นะคะ
อ่าคุณผู้ชมฟังเลยนะคะสี่สิบห้าไซส์
ค่ะ M
M
แล้วสี่สิบเจ็ดนะคะถึงห้าสิบเป็นไซส์ L
สี่สิบห้าถึงสี่สิบหกเป็น M สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบเป็น L
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาอีกนะคะก็คือประมาณห้าเอ่อห้า สิบห้านะคะห้าสิบเจ็ดเป็น เอ็กซ์ แอล
อ๋อเป็น เอ็กซ์ แอลแล้วถ้ามากกว่านั้นล่ะคะ
ค่ะ ก็เป็น สอง เอ็กซ์ แอล
เรามีใหญ่สุดกี่ เอ็กซ์ แอล คะ
หก เอ็กซ์ แอล
โอ้โห
คือเป็นร้อย
นี่ไซส์จัมโบ้เป็นร้อยก็
เป็นร้อยค่ะ
มีนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าไม่ต้องตัดสินใจนานแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่แบบไซส์ใหญ่ๆแล้วบอกว่าไปดูมาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่มีไซส์สำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ
นี่มีถึง
ใช่ค่ะ
หก เอ็กซ์ แอล
ถูกต้องค่ะ
นะ รองรับเลยอ้วนขนาดไหนก็มี
ค่ะ มีค่ะ
และอย่างนี้ เอ่อ เวลาเราใช้ตัว Fairy Suit ไปแล้วเนี่ยพี่เฟิร์นคะมันต้องใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ
กว่าที่เราจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรา
คือแค่คุณติดตะขอมันใส่เข้าไปเสร็จคุณคุณติดตะขอเสร็จเราจะให้คุณ
คือครั้งแรก ครั้งแรกที่ใช้นี่รู้เลยว่ากระชับขึ้นแล้ว
กระชับขึ้น
เก็บสัดส่วน
ถูกต้อง
ไอ้ไอ้เรื่องเก็บเนี่ยมันเก็บจากชุดอยู่แล้วแต่ในส่วนที่ได้จริงๆ
ค่ะ
เวลาเราถอดออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างนั้นนี่ถ้าคุณอยากได้แบบ rubber คุณต้องใส่สองเอสองแบบสองระบบกลางวันคือใส่เพื่อที่เราออกไปแล้วเรามั่นใจในตัวเอง
อืม อืม
กลางคืนคุณอย่าคิดว่าคุณจะปล่อยให้แบบให้มันสบายจริงๆตอนนั้นคือชุดของเราเนี่ยกลางคืนนี่เป็นทุกส่วนในร่างกายของเราที่เราไม่เกร็งเลยถ้าเราใส่กลางคืนมันจะดีมากมันจะทำงานได้เต็มที่
อืม อ๋อ
เมื่อมันทำงานได้เต็มที่ครั้งนี้แหละค่ะมันจะออกมาแบบ success เพราะว่าชุดของเราเนี่ยเป็นชุดที่ไม่ใช่บอกว่ามามาได้สุขภาพอย่างเดียวมันเปรียบเสมือนเหมือนรถยนต์อ่ะรถชนแล้วปุ๊บอ่ะมันต้องมาเคาะสีต้องมาทำใหม่หมดคนที่คลอดลูกคนอ้วนคนอะไรประมาณนั้นเลยนะคะของเรานี่เป็นชุดทั้งสุขภาพบำบัดแล้วก็ได้สัดส่วน
อืม อืม
ในในชุดเดียว
ค่ะ คือได้ครบเลยแต่ก็ต้องใช้เวลาแต่รับรองว่าใส่ไปครั้งแรกเนี่ย
ได้ครบ ใช้เวลา
รับรองเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แน่นอน
ได้เลยค่ะได้เลย
ในเรื่องของการกระชับสัดส่วนต่างๆ
ได้เลยค่ะ
ส่วนในส่วนหลังจากนี้ที่ได้มาเนี่ยถือว่าเป็นกำไรละในเรื่องของการปวดหลัง
ถูกต้องค่ะ
เรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ และชุดหนึ่งนี่คือใช้ได้นานไหมคะพี่เฟิร์น
ก็เท่าที่พี่ใช้มาหรือว่าลูกค้าใช้ไปนะคะต้อง
อืมมันจะมีเสื่อมอะไรอย่างนี้ไหม
ข้อว่าถ้าเขาซื้อถ้าเขามีแค่ชุดเดียวเนาะถ้าเป็นชุดเดียวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีชุดเดียวเลยซักแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ซักเนี่ยนะคะก็เหมือนเสื้อผ้าเราทั่วไป
อืม ก็ซักปกติแห้งง่าย
ใช่แห้งง่าย
วิธีทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้มีน้ำยานะคะมีน้ำยาเป็นน้ำยาแบบน้ำยานาโนเลย
อืม เป็นเฉพาะของเขา
เป็นเฉพาะของเขา
อ๋อ คือก็ต้อง
หรือว่าจะเอาเอ็กเซนก็ได้จะห้ามเอาแฟบเพราะว่าแฟบไม่ได้ว่ามันเป็นนาโน
อ่า ห้ามใช้แฟบผงซักฟอก
ห้ามตากแดดห้ามใช้แฟบ
ห้ามใช้ผงซักฟอกนะคะใช้เป็นน้ำยาซักผ้า
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ห้ามโดนแดดด้วย แต่ตากในที่มีลมโกรก
ใช่ค่ะ ใช่แต่ถ้าเอ๊ะหลายคนถามพี่บอกทำไมคุณเฟิร์นถ้าเวลาเราใส่แล้วเราไปเจอแสงแดดเนี่ย
อืม อืม
ทำไมมันดีใช่ค่ะเพราะว่าเซลล์ของเรามันอยู่ข้างในรองรับไง
ค่ะ
มันจะช่วยเผาผลาญเข้าไปลึกกว่านั้นอีก
อ๋อ
มันก็เลยตากแดดในในตัวเราอะดีเพราะว่าเวลาคุณไปตากไว้อะมันเจอแสงแดดมันไม่รู้ว่าไปทำร้ายอะไร
อืม อืมอืม
ถูกป่ะคะเราก็ไม่ควรต้องเอาไปเอาพลังตรงนั้นไปเสียเปล่า
อ่า เราก็ดึงพลังให้แดดกระทบชุดแล้วลงมาที่ตัวคนใส่ดีกว่า
ถูก ใช่ถูกว่าถูกต้องถูกต้อง
แหมเรียกได้ว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ เรายังมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และวันนี้ค่ะ Joy and Coin ของเรานะคะ เราก็มีนวัตกรรมตัวใหม่ เป็นชุด Fairy Suit นะคะที่สำคัญค่ะไม่ยุ่งยากในการใส่ไม่ต้องซักบ่อยนะคะแล้วก็มีไซส์สำหรับคนที่ตัวใหญ่มากๆเลยมีถึง หก เอ็กซ์ แอล ด้วยกันนะคะก่อนจากกันในวันนี้ค่ะอยากให้พี่เฟิร์นฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมบ้านนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชุด Fairy Suit หน่อยค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านไม่ต้องรีรอว่าจะไปนั่งรอว่าเออว่าอีกอีกเดือนหนึ่งอีกสามเดือนอีกห้าเดือนค่อยไปซื้อนะคะถ้าเราตัดสินใจจะซื้อแล้วนะคะสุขภาพเป็นของท่านนะคะเมื่อท่านไม่ดูแลมันก็จะมีแต่ เขาเรียกว่ามันจะมีแต่ เสริมเสียไปเรื่อยๆเราต้องดูแลมันค่ะเอาใจใส่มันสุขภาพเป็นของเรา สุขภาพดีไม่มีขายแต่ของดีๆมีขายที่จอยแอนคอยเท่านั้นนะคะวันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะลองคิดดูนะคะว่าของของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วขายอยู่ที่จอยแอนคอยแล้วก็คุณเข้ามาเถอะที่จอยแอนคอยนะคะท่านมาซื้อตรงนี้นะคะดีกว่าที่ซื้อไปเราไปซื้อข้างนอกเราไม่รู้ว่าที่ไปที่มาถ้าเรามาซื้อกับที่จอยแอนคอยเรารู้ที่ไปที่มาอย่างชัดเจนก่อนที่จะเข้ามาถึงที่นี่มีผ่านกลั่นกรองมาเป็นสิบสิบขั้นตอนก็จะเข้ามาถึงที่นี่ว่าได้มาตรฐานจริงหรือเปล่านะคะตรงนี้กล้าการันตีด้วยที่ผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนะคะ จอยแอนคอยของเรากล้าการันตีในตัวผลิตภัณฑ์เลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
จอยแอนคอยของเราคัดเลือกแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆที่ถูกต้องตามมาตรฐานมาจัดจำหน่ายเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณกนกพรทองใจเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ชุด Fairy Suit นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับเรานะคะหรือว่าสั่งซื้อกับเราได้นะคะที่หมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท จอยแอนคอย คอร์ปอเรชั่น จำกัดค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ